เลขธูปพร้อมแล้วค่ะที่รักพร้อมยังนะพร้อมแล้วนะวันนี้ขอขายของเยอะหน่อยนะใกล้วันทำบุญแล้วนะคะขอ หาเงินทำบุญด้วยนะคะ
ของก็ไม่ได้ขายแพงเลยนะ
ของก็ไม่ขายแพงนะที่รักนะถ้าหาเงินทำบุญวันนี้ตัดเงินทำบุญ 2,000 บาทอนุโมทนาบุญด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ ทำการโอนให้นะคะพี่ๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันได้เลยเพราะพายเลข10เหลือไม่ถึง100ชิ้นค่ะนะที่อาจารย์ชัชทำพิธีไว้นะคะ100ชิ้นเท่านั้นนะคะอ้าวมา อาจารย์ชัชขาพร้อมแล้วค่ะ เริ่มจ้ะ งวดนี้รวยจ้า นะหลายคนหลายท่านบอกอาจารย์สามารถที่จะไขว้เลขให้ได้ไหมจริงๆถ้าเกิดใครได้เลขธูปแถมไปงวดนี้นะ ที่รักเตรียมเลยเขาไขว้ไปให้อยู่แล้วนะคะเขาไขว้ไปให้อยู่แล้วนะที่รักนะคะ มาจ้ามาจ้า พี่จ๋าพิมพ์คำว่าขนมอย่างเดียวก็ได้ค่ะไม่ต้องพิมพ์คำว่า9 บาทนะ
เฮ้ย
พิมพ์คำว่าขนมอย่างเดียวก็พร้อมแล้วค่ะ
ไม่มีจำนวนไม่มีจำนวนขออภัย พิมพ์คำว่าขนมอย่างเดียว
พิมพ์คำว่าขนมอย่างเดียวค่ะที่รักค่ะ
ไม่
ไม่ต้องพิมพ์คำว่า9 บาทนะ อาจารย์ชัช ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงค่ะที่รักนะ เลขธูปมาแล้วจ้า
พิมพ์คำว่าขนมได้เลยจ้า
พิมพ์คำว่าขนมนะจ๊ะ ใครที่ CF สินค้าวันที่14 15 14 15 16 17 18นะคะจะได้ส่งสินค้าวันที่19นะคะเพราะจะแถมเลขธูปไปให้ในกล่องด้วยนะที่รักนะคะเลขธูปพร้อมเลขสูตรไปให้ในกล่องเรียบร้อยเลยนะคะ นะ งวดนี้รวยจะงวดนี้รวยนะคะใครมองเห็นไม่ชัดปัดตัวหนังสือได้นะคะที่รักนะใครมองเห็นไม่ชัดปัดตัวหนังสือได้ขนมไม่ต้องพิมพ์เท่ากับจำนวนเลยค่ะพิมพ์คำว่าขนมก็ดูดแล้วค่ะแถมเลขธูปไปด้วยนะคะนะ9 บาท9 บาทนะคะนะ อันนี้จำกัดจำนวนละ บ้านละ1ชิ้นเท่านั้นนะคะนะโอนค่าขนมแล้วพี่วรดาบอกกราบขอบพระคุณมากค่ะที่รักค่ะ นะรอรับความปังที่บ้านได้เลยนะคะ งวดนี้รวยจะงวดนี้รวย งวดนี้รวยจะงวดนี้รวย
งวดนี้จ้า
ที่รักจ๋าสบู่สีส้มรหัสอะไรจ๊ะชอช้างเลข1จ้ามีคนอยากได้อยู่นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ สบู่สีส้มก้อนละ4จาก75 บาทให้40 บาทค่ะชอช้างเลข1ค่ะชอช้างเลข1ค่ะชอช้างเลข1ค่ะโรตีรหัสรอเรือเลข1ค่ะที่รักค่ะ งวดนี้รวยจะงวดนี้รวย สำหรับใครที่เข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราด้วยนะคลิปวิดีโอนี้จะถูกตัดเหลือเฉพาะตอนส่วนท้ายที่อาจารย์ชัชสวดมนต์เท่านั้นนะคะนะที่อาจารย์ชัชสวดมนต์เท่านั้นนะที่รักขานะคะ นะสำหรับใครเข้ามานะคะ นะที่รักนะ เอาละใครที่อยากได้เลขธูปก่อน CF สินค้าอะไรก็ได้ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะ จัดการนะคะ ให้พี่ๆนะคะ นะ แฟนเพจทุกคนทุกท่านเนี่ยได้เลขไปใครนะคะแถมเลขไปในกล่องเรียบร้อยเลยค่ะนะคะนะ แถมเลขไปในกล่องเรียบร้อยเลยใครอยากได้ CF ได้เลยค่ะที่รักค่ะ CF ได้เลยค่ะนะคะ โรตีรอเรือเลข1ค่ะอร่อยมากค่ะนะคะส่วนใครที่อยากได้ รุ่นที่อยู่หลังกระถางธูปนะคะรุ่นแรกต้องทักในข้อความแชทเท่านั้นนะคะรุ่น2ที่เป็นบ่วงนะคะบาทหมายถึงกินไม่ไหวใช้ไม่หมดรหัสจอจานเลข8ค่ะ399 บาทค่ะแถมเลขธูปให้เหมือนกันส่วนใครที่อยากได้ธูปอย่างเดียวเลยเนี่ยรหัสทอทง9ธูปที่อยากไปจุดเองนะคะ นะเลขอะไรนะ เลขอะไรนะ นะที่รักนะ นะเลขอะไรคะที่รักขา เลขอะไรนั่นเลขอะไรนั่นเลขอะไร นะนั่นเลขอะไรนะเลขอะไร เดี๋ยวอาจารย์เข้จะให้อาจารย์ชัชขึ้นเลขไขว้ให้นะคะนะคะ
จะค่อยไม่ได้ค่ะอาจารย์
ได้ค่ะอาจารย์ไขว้แค่ตามจำนวนที่เขามีค่ะเดี๋ยวอาจารย์เข้ให้อาจารย์ชัชขึ้นเลขไขว้ให้นะคะ นะเดี๋ยวอาจารย์เข้เขียนเลขไขว้ให้ก่อนนะคะ นะที่รักจะได้ไปหาซื้อ เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดไปซื้อลอตเตอรี่กันนะจ๊ะพี่จ๋านะคะนะ เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดนะที่รักนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะ เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเลขไขว้ให้ค่ะที่รักขา นะ ให้ขึ้นเลขไขว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ พี่ๆจะได้มีโอกาสไปหาซื้อลอตเตอรี่พรุ่งนี้เลขธูปแท่งที่2นะคะ สี่มา สี่มานะคะสี่มาจะที่รักขา สี่มาสี่มานะคะ เลขธูปไขว้ขึ้นให้หน่อยค่ะอาจารย์พิมพ์ให้หน่อยค่ะพิมพ์ที่หน้าจอให้หน่อยค่ะ58 58 58 54ลั่นไปแล้วนะคุณโปโป้แสดงว่าคุณโปโป้ได้ใบลอตเตอรี่ที่แถมไปให้ได้ใบเลขธูปที่แถมไปให้ในกล่องเรียบร้อยแน่เลยเนี่ย นะคะ4มาใช่จ้ะพี่จ๋า54และ84ค่ะที่เราไขว้ให้ในส่วนตัวนะพี่ๆจะไปกลับก็ได้นะคะ58 54แล้วก็84ค่ะที่รัก58 54แล้วก็84ค่ะ นะคะ58 54แล้วก็84ค่ะที่รักค่ะทันไหมที่รักทันไหมจ๊ะ ทันกันไหมจ๊ะ เอวลั่นไหมจ๊ะที่รักเอวลั่นไหมนะคะ ใช่ค่ะอาจารย์นะแสดงว่าคุณโปโป้ไปมาแล้วนะคะอาจารย์ชัชก็ไปมาแล้วค่ะนะพี่พันนีบอกว่า584ได้มาแล้ว3ใบอะไรล่ะนะคะแสดงว่า CF สินค้าและแจกเลขธูปไปให้ก่อนนะคะ เป็นยังไงคะที่รักเลขธูปพรุ่งนี้อย่าลืมมาดูเลขธูปแท่งที่2นะคะอย่าลืมมาดูเลขธูปแท่งที่2สำหรับใครที่อยากได้สบู่นะอาจารย์ชุดนี้อาจารย์ยังปล่อยให้หนูได้ไหมชุดละ99 บาทอะปล่อยได้ไหมคะ สบู่ ก้อนละเจ้าของโรงงานขายก้อนละ75 บาทละค่ะ